เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเมื่อวานนี้ได้ชมตัวอย่างที่ 2 ของละครทางช่องวันกับสงครามหมอลำกันไปแล้วนะครับได้เห็นบทบาทการแสดงบางช่วงบางตอนของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันไปแล้วพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับมีความรู้สึกยังไงบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนนอกเหนือจากพรสวรรค์แล้ว น้องยังมีพรแสวงสุดๆนั่นเองครับทุกคนแน่นอนว่าเมื่อวานนี้เราได้เห็นบทบาทการแสดงของน้องไปแล้วครับทุกคนกับการที่แบบร้องไห้ ร้องเพลง แล้วก็มีการเข้าฉากกับศิลปินรุ่นใหญ่หลายๆคน และอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำได้ยังไงครับทุกคนนี่คือพรสวรรค์ของการเป็นนักแสดงจริงๆนะครับจากศิลปินรากหญ้าสู่ดาราทางช่องวันเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนรู้สึกดีใจ แล้วก็ภูมิใจในตัวน้องมากๆ และเชื่อว่า FC แฟนคลับเนี่ยก็รู้สึกภูมิใจในตัวน้องเช่นเดียวกันนะครับเมื่อวานนี้จะมีช็อตหนึ่งที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเข้าฉากกับพ่อโจด้วยนะครับทุกคนน่ารักมากๆสำหรับพ่อลูกคู่บุญเนาะทุกคนตอนนี้ก็คือดังๆปังๆไปพร้อมกันจริงๆนะครับเมื่อวานนี้ทางด้านช่องวันครับทุกคนได้ลงตัวอย่างลงมาเรียกได้ว่าเห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเยอะมากๆทำให้ FC แฟนคลับหลายคนเนี่ยใจฟูครับทุกคนและหลายคนบอกว่าเตรียมปัดฝุ่นหน้าจอทีวีครับทุกคนแล้วก็รอชมกันวันที่ 15 กันยายน 2568 ที่จะถึงนี้นั่นเองครับทุกคนติดตามผลงานกันได้เลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องก็เป็น FC แฟนคลับของละครช่องวันอยู่แล้วใช่ไหมครับหากทุกคนยังจำได้ก่อนหน้านั้นทางด้านพี่โอ๊ตบุตรรัตน์นะครับผู้กำกับละครช่องวันครับทุกคนได้ไปทาบทามรู้สึกว่าจะไปติดต่อในช่วงที่พ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยแถลงข่าวเรื่องคายอ้อนะครับไปขอล็อกคิวน้องเอาไว้ในการถ่ายทำละครเรื่องนี้ครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าคิวของพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆเพราะว่าเขาเป็นหมอลำแห่งยุคจริงๆแล้วก็มีงานทุกวันนะครับและการแสดงละครในแต่ละครั้งเนี่ยครับทุกคนแน่นอนว่าต้องใช้เวลากันเป็นวันๆเลยอย่างที่ทุกคนได้เห็นว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยตื่นแต่เช้าแล้วก็จนถึงเย็นเลยครับกับการถ่ายละครนะเพราะว่าต้องเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องอ่านบทต้องโอ้โหหลายอย่างครับทุกคนแสดงละครเนาะเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่ยากมากๆกับการที่พี่โอ๊ตบุตรรัตน์เนี่ยจะได้คิวของพ่อลูกคู่บุญนะครับไปถ่ายทำละครในเรื่องนี้และเมื่อวานนี้ทุกคนได้เห็นแล้วหลายคนพูดไปเสียงเดียวกันเลยว่ารู้สึกภูมิใจในตัวน้องมากๆเลยครับทุกคนและบางคนเนี่ยบอกว่าอยากจะให้อุ๋งอิ๋งแสดงเยอะกว่านี้แต่ต้องดูคิวน้องด้วยนะทุกคนซึ่งพี่โอ๊ตเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าการที่จะได้คิวของอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจเนี่ยครับทุกคนเป็นอะไรที่ยากมากๆเพราะว่าเขาเป็นหมอลำที่แสแรงแล้วก็แน่นมากๆมีงานทุกวันจริงๆนะครับเมื่อวานนี้พี่โอ๊ตบุตรรัตน์ครับทุกคนได้เขียนข้อความถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและก็แท็กไปยังบอสโจยุมนินนะครับบอกว่านักร้องหมอลำแน่นเมืองพื้นที่หน้าฮ้านกำลังจะลุกเป็นไฟเตรียมพบกับละครสุดม่วนสุดเชื่อเฉือนเรื่องใหม่จากช่องวัน 31 สงครามหมอลำที่จัดเต็มแบบไม่กักนะครับด้วยทัพนักแสดงดาวเด่นนักร้องนะครับระดับซุปเปอร์สตาร์ขวัญใจมหาชนมาเสิร์ฟทุกคนถึงหน้าจอทีวีนะครับพร้อมระเบิดความมันความม่วนด้วยหมอลำตัวจริง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยมหัศจรรย์แห่งวงการหมอลำบอสโจยมนินทร์หัวหน้าคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอยสิริชัยหัวหน้าคณะหมอลำใจเกินร้อยเฮียหน่อยหมอลำไอดอลหนึ่งในผู้ก่อตั้งคณะหมอลำอีสานนครศิลป์และพระเอกวัดศิวดลพระเอกหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์เต็มอิ่มทั้งคอหมอลำแล้วก็ทั้งคอละครนั่นเองครับทุกคนนี่คือข้อความที่พี่โอ๊ตบุตรรัตน์นะครับได้มีการโพสต์นะครับเรื่องราวของเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเราได้เห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเยอะมากๆคนจริงๆเมื่อวานนี้รู้สึกภูมิใจมากๆเลยเนาะเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับที่ทางช่องวันเนี่ยเขาได้ออกมาโพสต์แอดเมื่อวานนี้ครับ
ปังไปด้วยกัน
แต่ไม่หมดเพียงเท่านั้น ความพิเศษแบบสุดๆของละครสงครามหมอลำ คือได้นักแสดงที่เป็นหมอลำตัวจริงเสียงจริง มาระเบิดความม่วนจากเสียงเพลง และการแสดงแบบจัดเต็ม เพื่อให้สมกับเป็นสงครามหมอลำ ที่ดูเดือดเข้มข้นจนห้ามกระพริบตา
ถ้าเพิ่นเป็นแฟนกันอีหลี โลกทั้งใบคงสิเป็นสีชมพูเนาะ
อุ๋งอิ๋ง
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพ
แห่งสาวน้อยมหัศจรรย์แห่งวงการหมอลำ
ง
ด้วยความสด
นะครับทุกคนเมื่อวานนี้อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันเลยว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ได้เข้าไปอยู่ในซีนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับและแน่นอนว่าสงครามหมอลำครับทุกคนเราจะเห็นได้ว่าอุ๋งอิ๋งมีพูดร้องไห้ โอ้โหทุกคนตีบทแตกนะเป็นพรสวรรค์แล้วก็พรแสวงของน้องด้วยจริงๆครับแล้วก็มีการร้องเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยด้วยในละครเรื่องนี้เข้าฉากกับพ่อโจนะครับแล้วก็เข้าฉากกับพี่เบิ้ล
โจยมนินทร์หัวหน้าคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำคณะใหญ่ชื่อดังที่มีสมาชิกวงกว่า 200 ชีวิต มีคิวงานแน่นมากกว่า 200 งานต่อปี
ปังมาก
และเขาคือผู้สร้างประวัติการฮือฮาให้กับวงการหมอลำ ด้วยรูปแบบการแสดงที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัว ด้วยจังหวะมันเร้าใจทำนองสนุก
เสียงเหมือนพี่กันเลสซิ่งไหมทุกคนเสียงที่แบบว่ามาพากทางช่องวันเนี่ยน่าจะใช่นะน่าจะเป็นพี่กันเลสซิ่งที่เคยพูดถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่บ่อยๆ เนาะทุกคน อันนี้คือแบบนะอันนี้น่าจะเป็นพี่กันเลสซิ่งจริงๆครับทุกคนแล้วได้ออกมาพูดเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในละครเรื่องนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆครับทุกคนอย่างที่บอกว่าวงการทีวีหรือว่าวงการหมอลำเนี่ยก็ต้องขึ้นไปดูจริงๆเข้าไปดูจริงๆเนาะสำหรับคอหมอลำนะครับเนาะก็น่าติดตามมากๆจริงๆนะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ก็นำเรื่องราวนะครับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาฝากซึ่งแน่นอนว่าพี่โอ๊ตบุตรรัตน์เนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยแหละว่าคิวของอุ๋งอิ๋งแล้วก็คิวของพ่อโจเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆกับการที่จะติดต่อ2ท่านนี้นะครับไปแสดงในละครเพราะว่าหนึ่งเลยก็คืออุ๋งอิ๋งมีงานทุกวันจริงๆและไม่สามารถขาดได้จริงๆนะเพราะว่าถ้าขาดเนี่ยคือเจ้าภาพไม่ยอมอย่างแน่นอนครับทุกคนรวมถึงบอสโจยมนินทร์เองที่ทำทั้งหนังด้วยสำหรับคายอ้อ2ก็กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ด้วยนั่นเองครับทุกคนก็ตอนนี้มีการเปิดตัวผู้เขียนบทไปแล้วนะทุกคนแต่ต่อไปเนี่ยน่าจะมีการเปิดตัวผู้กำกับหรือว่ามีการเปิดตัวอะไรหลายๆอย่างนั่นเองครับทุกคนสำหรับคายอ้อ2เนาะเพราะฉะนั้นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นทั้งดาราหนัง เป็นทั้งดาราละครโอ้โหทุกคนครบแล้วนะจอแก้วจอเงินครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ยินดีด้วยกับทุกๆความสำเร็จของน้องนะครับและเมื่อวานนี้ครับทุกคนก็แน่นอนว่าโอ้โหได้ไปแล้วครับทุกคนสำหรับมาลัยเงินล้านก็ต้องมารอติดตามกันครับว่า 19 20 นี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนจะมาในลุคไหนจะมาในชุดอะไรครับทุกคนได้รับมาลัยเงินล้านเนี่ยครับทุกคนเชื่อว่าจะเป็นข่าวเป็นคราวกันโอ้โหเป็นข่าวดังทั่วประเทศอย่างแน่นอนครับสำหรับในวันที่ 19 20 กันยายนที่จะถึงนี้กับการเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มด้วยเนาะสำหรับใครที่รอชมนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคน 15 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับได้ชมกันแน่นอนกับสงครามหมอรำนะครับเราจะได้ดูทั้งพ่อโจ แล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนบนหน้าจอทีวีแบบเต็มๆทางช่องวัน 31 นะครับใครเป็นแฟนคลับของช่องวันก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแล้วก็ใครเป็นแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็คอมเมนต์มาได้กันแบบรัวๆครับทุกคนน่าติดตามมากๆสำหรับละครเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหมอลำที่จะยกยอดเข้าไปอยู่บนหน้าจอทีวีนั่นเองครับทุกคนปังมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยเนาะแล้วก็ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยด้วยกันแล้วกันนะครับ